Ohhomagic นะครับโชว์ชุดต่อไปครับเป็นผ้าเสกไข่ครับเสกออกจากหมวกมาได้เรื่อยๆเลยนะครับผมโชว์ผ้าให้ดูก่อนหนึ่งผืน หน้าหลังไม่มีอะไรครับ นี่นะครับ ทำการเสกไข่ครับ ไข่เอ้ยจงมากุ๊ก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  นี่ครับ ไข่เอ้ยกุ๊ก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 อ่ามาแล้วครับไข่ ไข่ นี่ครับหนึ่งใบ เอาไป เสกได้เรื่อยๆเลยนะครับเอากี่ใบก็ได้อ่ะโชว์ให้ดูก่อน ผ้าหน้าหลังไม่มีอะไรครับ ไข่เอ้ยจงมากุ๊ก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  กุ๊ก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  ไข่มาอีกแล้ว ช้าๆนะครับ ไข่อีกหนึ่งใบ นี่ครับ เอากี่ใบก็ได้นะครับเล่นไปได้เรื่อยๆเลยครับ ไม่ต้องซ่อนอะไรนะครับโชว์ก่อนผ้าไม่มีอะไร กุ๊ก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  กุ๊ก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 ไข่เอ้ยจงมาอีกหนึ่งใบ นี่ครับ <laughs> ผ้าเสกไข่นะครับ เสกได้เรื่อยๆเลยครับอุปกรณ์ไม่มีหมวกให้นะครับใช้หมวกอะไรก็ได้จาก Ohhomagic ครับ